วันนี้มาขอทวงบัลลังก์เจ้าแม่ขนมปังคืนนะคะทำ mini hot dog bun ค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกชายจะกลับจากโรงเรียนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจะรีบทำขนมปังไส้กรอกค่ะ เป็นอาหารว่างให้เขา นมค่ะ ใช้นมอุ่นนะคะ1ถ้วยตวง นมไม่พอผสมน้ำได้เลยค่ะ แบบนี้นะ ไข่ไก่ เบอร์2 1ฟอง แต่ เอาไข่แดงไว้นิดนึง จะเอาไว้ทาหน้าขนมปัง น้ำตาลทรายค่ะ2ช้อนโต๊ะพูนๆ เกลือ1ช้อนชา แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ หรือแป้งขนมปังก็ได้ ใส่ไปก่อน1ถ้วยตวง ใส่ยีสต์ลงไป2ช้อนชา ทำด้วยความรวดเร็ว มีนาใช้อินสตันต์นะคะวันนี้ ใส่แป้งไปอีก1ถ้วยตวง รวบทุกอย่างให้เป็นก้อน พอรวบกันเป็นก้อนเสร็จแล้วนะคะ ใส่เนยค่ะ เนยอุณหภูมิห้องนี่แหละ2ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปเลย แล้วเราจะนวดให้เนยกับแป้งเนี่ยเข้ากัน ใครนวดไม่ได้แป้งเหลวเกินไปนะคะ ค่อยๆเติมแป้งเข้าไปได้นะ แป้งเนี่ยประมาณ2ถ้วยตวงครึ่งกับอีกประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะได้เลยนะคะ ฟาดแป๊บเดียวเองประมาณ 4-5 นาทีเราก็จะได้แป้งแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาถาดเนี่ยนะคะ ทาเนยค่ะ ทาเนยให้ทั่วก้อน พักไว้ค่ะ พักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง หรือให้เขาขึ้นเป็น2เท่านะ ยังไงอันนี้ก็คือสำคัญนะ อ่ะ พักไว้แบบนี้จ้ะ เดี๋ยวเราจะตัดแป้งนะคะ แบ่งออกเป็นก้อนเล็กๆอะค่ะ เท่าลูกมะนาวอะ มีนาก็แบ่งออกมานิดนึงค่ะ ลูกเล็กๆเลยแหละเนี่ย เท่าผลวอลนัทก็ได้ค่ะ แค่นี้ เพราะว่าไส้กรอกมีนาเล็กไง มันอยู่ที่ไส้กรอกของเรา อ่ะ หลังจากที่เราปั้นกลมๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไม่ได้พักแป้งนะ เอาขึ้นมาเลยทำเลย คลึงให้ยาวๆหน่อยนึง มีไส้กรอกค่ะ ไส้กรอกเนี่ยเอาไปนึ่งหรือเอาไปลวกก่อนนะ แค่นี้ ตัดออก แค่นี้ค่ะ ไม่ต้องอะไรมาก เอาแค่นี้ นี่ เอาแค่นี้ เดี๋ยวทำให้ดูก้อน เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพักแป้งให้ขึ้นเป็น2เท่านะคะ ก่อนอบ เอาไปพักกันเลยค่ะ เดี๋ยวทาไข่แดงนะคะ ผสมน้ำที่เราไอ้นี่กันเอาไว้นะคะ ทาเลยค่ะ อุ่นเตาอบที่ไฟ 160 องศานะคะ ไฟบนล่าง ไม่เปิดพัดลม เราจะอบที่ไฟ 160 องศานะ อบค่ะ มีนาอบมาแล้วนะคะ เห็นไหมด้วยความนุ่ม อบมาประมาณนี้แหละค่ะ 15 นาที แล้วก็ได้แค่นี้ เอาเนยนะคะ ทาค่ะ ออกมาร้อนๆ แล้วก็ บอกเลยว่านุ่มมาก ฉีกกินไปแล้ว เดี๋ยวพอเขาเริ่มเย็นตัวลงนะคะ เราเก็บใส่ภาชนะที่มีฝาปิดได้เลยนะคะ เขาจะนุ่มๆ ละมุนละมุน แบบนี้ ลองดู